เด็กประหลาดที่บ้านตา ฉันกำลังเล่นหม้อข้าวหม้อแกงอยู่บ้านของตา ด้วยวัย6 ขวบฉันคิดถึงพ่อแม่ พ่อของฉันเป็นคนต่างจังหวัด ส่วนแม่เป็นคนกรุงเทพมหานครโดยกำเนิด แต่บุพเพอาละวาดทำให้แม่ไปทำงานในจังหวัดเดียวกันกับพ่อ หลังจากแต่งงานแล้วแม่ก็ย้ายไปอยู่กับพ่อด้วยกันจนได้มีฉัน จำได้ว่า วันนั้นพวกเรามาจากกรุงเทพ พ่อกับแม่ พาฉันและเจ้าฟุกน้องชายมาฝากไว้ที่บ้านตา ในขณะที่พวกท่านออกไปซื้อของข้างนอก ท่านบอกว่าจะไปแค่ครู่เดียวแต่มันเป็นครู่ที่ยาวนานมาก โดยเฉพาะในเวลาที่ฉันเอาแต่นั่งชะเง้อมองประตูรั้วสังกะสีสีเขียวคอยดูว่าเมื่อไหร่พวกท่านจะกลับมา ยังไม่ถึงตอนที่ฉันเอาแต่ชะเง้อมองประตู ที่จริงฉันเล่าข้ามไปเยอะ ฉันจำได้ว่าฉันเหงา แต่ไม่ได้อนาทรร้อนใจ อยู่บ้านตาก็ไม่ได้แย่นักแค่วันนั้นพวกลูกพี่ลูกน้องเขาไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ ฉันถึงได้มานั่งเล่นหม้อข้าวหม้อแกงบนพื้นดินหน้าบ้านตรงทางขึ้นบ้านคนเดียว ส่วนน้องชายของฉันเล่นบ้าบออะไรสักอย่างอยู่ตรงนอกชาน บ้านของตาเป็นบ้านไม้มีใต้ถุนแต่ไม่สูง มีขั้นบันไดประมาณ5ขั้นก็ถึงชานบ้านเล็กๆขนาดนั่งเล่นกันได้สัก 7-10 คน ใต้ถุนเป็นดินแต่รอบๆบ้านเทปูนซีเมนต์มีตุ่มวางน้ำอยู่3ใบ หลังจากพ่อและแม่ ออกไปซื้อของกันแล้ว ฉันก็นั่งเล่นหม้อข้าวหม้อแกงโดยสมมุติว่าตัวเองเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว แน่ล่ะฉันพูดคนเดียว แบบว่าพูดกับลมเหมือนกับเด็กทั่วๆไป ประมาณว่า ใส่ลูกชิ้นไหมคะ ใส่หรือคะ แล้วก็ตักหินใส่ไปในชามดินเผาทำท่าทางส่งให้กับอากาศธาตุ ที่จริงมันก็เป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับเด็กวัยนั้น แต่อยู่ดีๆตาก็เดินออกมาที่นอกชานบ้าน ฉันจำได้เลาๆว่าน้องชายของฉันพูดบางอย่างกับตาแล้วตาก็เรียกฉันขึ้นไปบนบ้าน พูดอยู่กับใคร ตาได้ถาม ถ้าตอนนั้นฉันโตเท่ากับตอนนี้ก็คงตอบไปแล้วว่า พูดอยู่กับเพื่อนในจินตนาการแต่ฉันกลับตอบไปแค่ว่า พูดอยู่กับเพื่อน ตาพยักหน้าอย่างช้าๆเหมือนเข้าใจดีว่าฉันกำลังพูดถึงอะไร แล้วตาก็ถามต่อ แล้วเพื่อนนะแต่งตัวยังไง ฉันเงียบ แน่ล่ะใครจะไปรู้ว่าเพื่อนในจินตนาการแต่งตัวยังไง ปกติฉันก็คิดแค่ว่าเขาเล่นกับฉันยังไง แต่ไม่เคยกำหนดว่าให้เขาต้องสวมเสื้อสีอะไรกระโปรงสีอะไรผมสั้นหรือผมยาวหรือว่าเรียนโรงเรียนไหน เพราะฉะนั้นฉันจึงเงียบ ตาคงเห็นว่าเอาธุระอะไรกับฉันไม่ได้ ถึงได้พูดขึ้นมาว่า เด็กผู้ชายเกล้าผมมวย นุ่งโจงกระเบนแดง ไม่สวมเสื้อใช่ไหม จินตนาการของตาก็ไม่เลว ฉันมีเพื่อนแบบนั้นก็ได้ถ้าตาอยากให้มี ฉันเลยพยักหน้า จำได้ว่าสีหน้าของตาตอนนั้นไม่ใช่สีหน้าของคนที่ตื่นตกใจ แต่เหมือนกลับว่า ตารู้จักเด็กผู้ชายคนนั้นด้วยเหมือนกัน บางทีเขาอาจจะเป็นเพื่อนในจินตนาการของตาก็ได้ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ตาถามฮั่นแน่จินตนาการสูงส่งเหมือนกันนะตา บ่อยครั้งที่พวกผู้ใหญ่พยายามเล่นกับฉันด้วยการเล่นเป็นเพื่อนในจินตนาการของฉัน เพียงแค่พวกผู้ใหญ่ มักมองเพื่อนในจินตนาการไม่เห็น ฉันจึงช่วยทำให้เขามีตัวตนขึ้นมา อย่างของพ่อนี้ฉันสร้างปีนัง เด็กผู้ชายตัวดำผมหยิกให้พ่อเล่น ช่างหัวปีนังเถอะ เขาก็แค่ตุ๊กตาตัดแปะจากภาพในนิตยสาร และพ่อก็ไม่เล่นอะไรมากมาย นอกจากถือปีนังไว้เฉยๆแต่นี่มันเจ๋งกว่าเยอะ ตาเล่นกับฉันโดยไม่ต้องมีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่าง และเพราะฉันอยากเล่นกับตามากๆจึงชี้ไปที่ตุ่มใบที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วก็พูดออกไปว่า เขาอยู่นี่ ตรงไหนที่ตุ่มนั่นเหรอ ตาถามย้ำเปล่า บนกำแพงเขาปีนกำแพงแล้ว ฉันชี้นิ้วไปที่ยังกำแพง ตาก็มองตามไปทำปากขมุบขมิบอะไรไม่รู้ ตอนนั้นเองน้าสาวของฉันโผล่ออกมาจากในบ้านส่งเสียงถามตา พูดถึงใครกันนะพ่อ เด็กแถวนี้ ตาตอบสั้นๆแต่น้ายังงงอยู่ถึงได้ถามต่อ เด็กไหนแถวนี้มีเด็กด้วยเหรอ เด็กข้างบ้าน เขาไปแล้ว ปีนกำแพงกลับบ้านไปแล้ว ตาตอบเสียงขรึม ท่าทางจริงจังราวกับตามองเห็นเขา และคิดว่าเขาคนนั้นเป็นคนจริงๆส่วนน้าก็พยักหน้าหงึกงักหน้าตาท่าทางเหมือนเข้าใจ และเห็นด้วยกับสิ่งที่ตาพูด โอ้ ชักจะไปกันใหญ่แล้วฉันว่าตาไม่เก็ต กฎของข้อแรกของการเล่นเพื่อนในจินตนาการของหลานคือจะต้องไม่ทำลายเขาโดยการแต่งเรื่องให้เขากลับบ้าน เพราะนั่นหมายถึงเราต้องเลิกเล่นกัน และกฎข้อที่2ซึ่งฉันคิดว่าสำคัญกว่าข้อแรก นั่นก็คือเราต้องรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเขาไม่ใช่คนจริงๆ เด็กทุกคนรู้ว่าเพื่อนในจินตนาการไม่ใช่คนจริงๆ เวลาฉันเล่นกับเพื่อนมินิเพื่อนรักของฉัน เรามีเพื่อนในจินตนาการร่วมกันก็คือหญิงเป็ดบางทีมินิอาจจะบอกว่าให้หญิงเป็ดกินยาพิษแต่ฉันอาจจะบอกว่าไม่เอาให้หญิงกินยาสลบก็พอ มินิก็อาจจะตกลงว่าโอเค งั้นให้หญิงเป็ดกินยาพิษแต่ไม่ตายไปฟื้นที่โรงพยาบาล และนั่นแปลว่า เราต่างก็รู้ว่าหญิงเป็ดไม่ใช่คนจริงๆเราถึงได้ตกลงกันว่าจะให้เกิดอะไรขึ้นกับหญิงเป็ดบ้าง นี่แหละที่ฉันว่าตาไม่เก็ต บางทีฉันอาจจะแต่งเรื่องให้เด็กสวมโจงกระเบนคนนั้นกลับมาแบบว่าปีนกำแพงกลับมาเล่นกับฉัน เราอาจจะเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันต่อก็ได้ ดังนั้นฉันจึงตั้งท่าลงจากชานบ้าน จะไปไหน ตารั้งฉันไว้ด้วยการโอบไหล่เบาๆในขณะที่ตั้งคำถาม และฉันก็ตอบไปตามบทที่เตรียมไว้ ไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนกลับมาแล้ว ไม่กลับมาแล้ว เขาไปแล้ว ไม่มาเล่นแล้วละ โอ๊ยหายนะฉันรู้แล้วเหรอว่าตาเล่นกับเพื่อนในจินตนาการไม่เป็น วิกฤตยิ่งกว่าตอนที่พ่อถือปีนังไว้เฉยๆเสียอีก ตอนนั้นฉันรู้สึกแปลกๆกับท่าทางของตาจริงๆ ท่านดูขึงขังราวกับว่ากำลังพูดถึงอะไรอยู่ทั้งที่ท่านไม่รู้เลย ฉันเริ่มปลายสายตาไปยังน้องชายหวังว่าเขาจะอธิบายให้ตาเข้าใจได้ แต่น้องชายฉันกลับยืนนิ่งหน้าตาเหลือหลาบอกไม่ถูกแล้วในที่สุด ตาก็สรุปออกมาสั้นๆเล่นอยู่ตรงนี้นี่แหละไม่ต้องลงไป หนูจะไปเก็บของเล่นขึ้นมาก่อน ฉันพูดแบบนั้นเพราะพ่อสอนว่าเล่นแล้วต้องเก็บถ้าไม่เก็บเราอาจจะหาของเล่นไม่เจออีก แต่ตากลับคิดสวนทางกับพ่อ ทิ้งไว้อย่างนั้นนั่นแหละ ยังไม่ต้องเก็บตอนนี้ ฉันรู้สึกว่าถูกบังคับจิตใจอย่างมาก ตาแต่งเรื่องให้เพื่อนของฉันกลับบ้าน และห้ามฉันเล่นหม้อข้าวหม้อแกง เรื่องนี้มันเกินกว่าที่เด็กอย่างฉันจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ส่วนน้าที่ยืนอยู่ข้างๆก็ไม่ทำอะไรนอกจากพูดออกมาเรียบๆว่าถ้าเพื่อนชวนไปเล่นซ่อนหาอย่าไปเล่นนะ แล้วน้าก็เดินเข้าบ้านไป เดี๋ยวนะ นี่นาคิดว่าฉันจะเล่นซ่อนหากับเพื่อนในจินตนาการอย่างนั้นหรือ ไม่ว่าเด็กคนไหนก็รู้ทั้งนั้น ว่าการละเล่นบางอย่าง เล่นได้กับเพื่อนที่เป็นคนจริงๆเท่านั้น อย่างเช่น รีรีข้าวสาร งูกินหาง จีจ่อเจี๊ยบ หรือแม้กระทั่งแปะโป้งและก็ซ่อนหา ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนี้ มันเล่นกับเพื่อนในจินตนาการได้ที่ไหนกันเล่าปะโท และเพราะว่านาเดินเข้าบ้านไปแล้ว ส่วนตาก็สั่งห้ามไม่ให้ฉันลงจากเรือนเด็ดขาด ฉันก็เลยได้แต่นั่งเกาะราวระเบียงนอกชานทอดสายตาออกไปมองประตูรั้วสังกะสีสีเขียวและภาวนาให้พ่อแม่กลับมาเร็วๆน่าแปลกที่น้องชายของฉันหยุดเล่นฟันดาบแล้วมานั่งขดตัวพิงหลังฉันเอาไว้ ฉันรำคาญมากๆไอ้การมีน้องนี้มันไม่สนุกเลย จะทำอะไรที่เป็นส่วนตัวหน่อยก็ไม่เคยได้ ความจำสุดท้ายเรื่องนี้จบลงตรงที่พ่อเปิดประตูบานนั้นเข้ามาก่อนตามมาด้วยแม่ ทั้งสองถือถุงของพลุงพลังตาเรียกแม่ขึ้นบ้านแล้วเล่าบางอย่างให้แม่ได้ฟัง ฉันจำรายละเอียดไม่ได้ว่าตาเล่าอะไร รู้แค่ว่าตาเล่าผิดไปหมด มันอาจจะเป็นความเข้าใจที่ไม่มีวันตรงกันเอาเสียเลยระหว่างผู้ใหญ่กับเด็ก วันเวลาผันผ่านมาฉันเปลี่ยนเพื่อนในจินตนาการอีกหลายคนหนึ่งในนั้นเป็นนักร้องผิวสีหมึกชื่อแจ็คกี้ ฉันจินตนาการให้เขาสวมเสื้อสีส้มตลอดเวลา และช่วยฉันถือกระเป๋านักเรียนที่หนักอึ้งตอนเดินข้ามสะพานหลังโรงเรียนเพื่อมาขึ้นรถกลับบ้าน นอกนั้นก็มีหนุ่มตีชื่อพี่ถงเขาแก่กว่าฉัน5 ปีเป็นนักกีฬาวูซูและเขาเท่ชนิดที่ใครๆก็ต้องนึกอิจฉาฉันแน่นอน คุณตาเสียตอนฉันอายุได้12 ปี ตัวท่านและเรื่องราวของท่านค่อยๆเลือนหายไปจากสมองฉัน ต่อมาฉันมีผลงานเชิงสารคดีตีพิมพ์ครั้งแรกตอนอายุ15 ปี ฉันเขียนบันเทิงคดีแนวนิยาย ส่งนิตยสารตอนอายุ17ออกนิยายรักตบจูบเล่มแรกตอนนั้นอายุ25 ปี พออายุ30กว่าๆฉันใกล้อดตายเลยจับอภิถงมาเขียนเป็นพระเอกในนิยายเรื่องใหม่และไม่น่าเชื่อเลยว่าตอนที่ส่งพล็อตเรื่องพร้อมตัวอย่างฉากให้สำนักพิมพ์ชื่อดังแห่งหนึ่งพิจารณาเขาได้ตอบกลับมาว่าผ่านเพราะพระเอกน่ากินดีไม่เสียแรงที่เป็นเพื่อนในจินตนาการฉัน พออายุ35 ปีฉันก็คิดจะเขียนเรื่องเล่าผีจริงลวงแต่เขียนไปได้ไม่กี่เรื่องก็หมดมุก ระหว่างที่ความคิดของฉันติดขัดใกล้จะม้วนเสือเลิกเขียน น้องชายของฉันเดินเฉียดเข้ามาที่โต๊ะทำงานพอดีฉันจึงหันไปบอกเขาว่าช่วยเล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย และน้องชายก็ตอบกลับมาทันควันโดยแทบจะไม่ต้องคิดเลย ก็เอาเรื่องที่พี่เจอผีที่บ้านตาสิ เฮ้ยพี่ไม่เคยเจอผี ฉันสวนกลับไป เคยสิ ผีเด็กคนนั้นไง ตอนที่พี่เล่นหม้อข้าวหม้อแกงอยู่ข้างตุ่มนะ อีกครั้งที่ฉันคิดว่าน้องชายฉันไม่เก็ต ตอนนั้นเขาเด็กมาก คำพูดบางคำพูดท่าทางบางอย่างอาจทำให้เขาเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นฉันจึงยืนยันออกไปว่า ผีที่ไหน นั่นมันเพื่อนในจินตนาการพี่ เพื่อนในจินตนาการของพี่ แล้วทำไม คนอื่นถึงได้มองเห็นด้วยล่ะ ใครเห็น ฟุกเห็นเหรอ ฉันพยายามบีบให้เขาตอบ ฟุกเห็นหรือเปล่า ก็ ไม่เชิงเห็นนะ แต่ตาน่ะเห็น น้องชายของฉันตอบหน้าตาเฉย จากนั้นเขาก็เริ่มเล่าเรื่อง และมันแทบจะเป็นคนละเรื่องกับที่ฉันจำได้ ตอนนั้นผมจินตนาการว่า ตัวเองเป็นนินจามนขาวรุ่นที่17กำลังขจัดเหล่าร้ายและปีศาจในตำนานอยู่นอกชานบ้านของตา ประตูรั้วสังกะสีสีเขียวก็คืออุโมงค์ที่เชื่อมต่อกับสองโลก พ่อแม่ของผม กำลังออกไปปราบปีศาจที่อีกฝั่งหนึ่งของประตู เราจึงยังปิดประตูลงไม่ได้ พวกท่านจึงต้องทิ้งผมไว้ที่นี่ เพราะหากปล่อยให้ปีศาจผ่านเข้ามายังโลกใบนี้แล้วล่ะก็ ทุกคนจะต้องเป็นอันตราย มีแต่ผมคนเดียวเท่านั้นที่จะปกป้องคุณตาที่อายุมาก และพิทักษ์โลกใบนี้เอาไว้ให้ได้ ตอนนี้พวกปีศาจกำลังโจมตีหนัก ตัวหนึ่งกระพือปีกอยู่เหนือหัวของผม เดชะบุญที่ผมปีนขึ้นไปบนเก้าอี้ แล้วกระโดดฟันมันจนปีกหักร่วงลงมาที่พื้น ทว่ามันกลับยังไม่ตาย พี่แฟร์ผมต้องการพี่แฟร์ พี่สาวของผมเป็นนินจามนขาวรุ่นที่16ถึงฝีมือจะไม่เก่งเท่าผม แต่เธอก็ยังพอจะช่วยฆ่าปีศาจที่ผมทำให้บาดเจ็บไปแล้วได้ แล้วพี่แฟร์อยู่ไหน ผมกวาดสายตาไปทั่ว แล้วก็เห็นนินจาขาวรุ่นที่16กำลังนั่งเล่นหม้อข้าวหม้อแกง เธอหันหน้าเข้าหาตุ่มใบที่3ซึ่งเป็นใบสุดท้าย อะไรกัน นี่ไม่ใช่เวลามาทำกับข้าวนะ โลกจะแตกอยู่แล้ว รีบมาพิทักษ์โลกก่อนสิ ผมเผ่นแผลวๆลงบันได โดยจินตนาการว่ากำลังเหยียบเมฆสีทองลงมายังสู่พื้นดิน ผมเดินผ่านตุ่มน้ำสีขาวใบที่1ใบที่2และก็ชะงักเท้าเมื่อเห็นว่าพี่ผมกำลังพูดกับความว่างเปล่า ใส่หอมเยอะๆนะคะ ได้เลยค่ะ พี่แฟร์พูดก่อนหยิบหินในหม้อแกง โรยลงไปในชามดินเผา ตอนนั้นเองที่ผมขยับเข้าไปอีกนิด แล้วตัดสินใจแทรกตัวเข้าไป ในช่องระหว่างตุ่มใบที่2และก็ใบที่3แม้จะแทรกตัวเข้าไปนี่แค่ครึ่งตัวก็เถอะ จากนั้นผมก็ค่อยๆโผล่หน้าออกไปดู นั่นพี่แฟร์พูดอยู่คนเดียวอีกแล้ว ใส่ลูกชิ้นไหมคะ ใส่หรือคะ เธอหยิบหินในหม้อใส่ชามแล้วยืดชามใบนั้นออกไปข้างหน้า ซึ่งไม่มีอะไรนอกจากอากาศ นี่ค่ะ พี่ผมพูดแต่ทันใดนั่นเอง มันมีมือขาวโพลนของเด็กคนหนึ่งก็ยืดออกมาสัมผัสชามใบนั้น ทั้งๆที่พี่แฟร์นั่งหันหน้าเข้าหาตุ่มใบที่สาม ซึ่งบังผมเอาไว้ได้แค่ครึ่งตัว ถ้ามีเด็กอยู่ตรงนั้นผมคงจะมองเห็นหลังหรือส่วนไหล่ของเขาบ้างแต่นี่มีแค่มือยืดออกมาจากข้างตุ่ม นั่นทำเอาผมตกใจ จนต้องยกสองมือขึ้นปิดปากกั้นเสียงหวีดร้องของตัวเองเอาไว้ เท้าทั้งสองข้างของผม ถีบยันพื้นดินตะเกียกตะกายดันตัวเองเข้าไปในซอกตุ่มหวังให้ตุ่มใบนั้นบดบังตัวเองเอาไว้ ใบหน้าผม แนบกับเนื้อดินเผาเย็นๆหูได้ยินเสียงน้ำ ก้องจากภายในภาชนะขนาดมหึมานั้น และผมก็ยังได้ยินเสียงอื่นด้วย มันเป็นเสียงของเด็กน่าจะเป็นเด็กผู้ชายเสียงเล็กๆของเขาผสานกับเสียงน้ำในตุ่มแล่นมาเข้าหูผมพอฟังได้ศัพท์ว่าอย่างนี้ เอาอีกอย่าเพิ่งเลิกเล่นนะ เล่นอีก เล่นเหมือนเดิมนะ พี่ผมไม่ได้เล่นกับเพื่อนในจินตนาการแน่แล้ว ผมควรจะปกป้องเธอใช่ไหมเธอเป็นทั้งนินจามนขาวรุ่นที่16เธอเป็นทั้งม้าหรือไม่ก็เป็นทั้งรถให้ผมขี่ บางทีเธอเป็นโจรให้ผมฆ่าด้วย ที่สำคัญกว่าอะไรทั้งหมดเธอเป็นพี่ของผม เพราะอย่างนั้นผมจึงรวบรวมความกล้าเพ่นโผนออกมาจากที่ซ่อนหวังจะหวดเด็กนั่นด้วยดาบพลาสติกของผม แต่ทว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น พี่แฟร์เล่นคนเดียวจริงๆทุกอย่างดูปกติดี หากผมไม่สังเกตเห็นสายตาที่เหม่อลอยของเธอเข้า บอกก่อนเลยว่า พี่ผมเป็นนักจินตนาการตัวยงเธอมักจมปลักอยู่ในสมองของตัวเอง นานๆทีก็เขียนไอ้เรื่องพวกนี้ออกมาเป็นนิทานห่วยๆสัก 2-3 หน้า แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งอื่นพี่แฟร์ไม่ได้มุดตัวเข้าไปอยู่ในโลกแห่งนิทาน เธอยังอยู่ตรงนี้แต่กลับมองไม่เห็น และไม่รับรู้สิ่งรอบข้างใดๆทั้งสิ้น ใส่หอมเยอะๆนะคะ ได้เลยค่ะ เธอหยิบดินในหม้อแกงโรยลงไปในชามดิน ใส่ลูกชิ้นไหมคะ ใส่เลยคะ เธอหยิบหินในหม้อใส่เข้าไปในชามหน้ายิ้มแฉ่ง ทว่าดวงตาว่างเปล่าแล้วก็ยืดชามออกไปขณะที่พูด นี่ค่ะแล้วก็ใส่หอมเยอะๆนะคะได้เลยค่ะอยู่อย่างนั้นเธอทำวนไปวนมาเหมือนเทปที่กรอกลับอยู่อย่างนั้น ตอนนั้นเองที่ผมคิดว่า เราต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ตาตา ตา ผมวิ่งตึงตังขึ้นบันไดบ้าน เมฆสีทองอะไรที่ขี่ลงมาในตอนแรกลืมกองไว้ที่พื้นหมด ตาเองก็ถือไม้เท้าเดินกระย่องกระแย่งออกมาจากตัวบ้านก่อนทรุดตัวลงนั่งที่เก้าอี้นอกชาน มีอะไรลูก ผีผีมาพี่แฟร์ผี ผมละล่ำละลักพูดไม่เป็นภาษา ตาเขม็งมองที่พี่แฟร์ที่ยังคงนั่งทำท่าเดิมๆแล้วก็พูดเจ้ยแจ้วว่าใส่หอมเยอะๆนะคะได้เลยค่ะอยู่อย่างนั้น คุณตาค่อยๆเดินไปหยุดอยู่ที่ตรงหน้าบันได แม้ว่าท่านจะอายุมากแล้ว และต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงในการเดิน แต่ก็เป็นผู้ใหญ่คนเดียว ที่จะปกป้องผมได้ ผมจึงยืนเกาะชายผ้าขาวม้าที่มันเคี่ยนที่เอวของตา และเบียดตัวเองแอบอยู่ด้านหลังของท่าน แฟเอ้ย แฟ ตาร้องเรียกหลานสาว ไม่แปลกที่พี่แฟไม่ได้ยิน ยังคงใส่หอมเยอะๆให้ลูกค้าที่ไม่มีตัวตนอยู่ ก็บอกแล้วว่าพี่แฟเล่นกับผี ผมตอนนั้นยังเด็กมากจำได้ว่าหนาววาบเข้าไปในอกทั้งกลัวทั้งสงสารพี่แฟ ผมได้แต่เงยหน้ามองตาหวังว่าท่านคงจะหาทางแก้ไขเรื่องนี้ได้ และแล้วท่าน ก็พนมมือขึ้น ขยับปากขมุบขมิบเหมือนสวดมนต์หรือว่าคาถาอะไรสักอย่างว่าจบก็เป่าพรวดไปตรงลานหน้าบันไดนั่นแหละ แฟเอ้ย ตาเรียกอีกแต่ผมกระตุกผ้าขาวม้าเรียกความสนใจ จนตาต้องหันกลับมามองผม พี่แฟไม่ได้ยิน ผมตอบไปตามประสาเด็ก แต่แล้วกลับต้องแปลกใจ เมื่อเสียงขานรับของพี่แฟดังขึ้น ตาผมพยายามทำสีหน้าให้เป็นปกติ ตอนที่บอกเธอไปว่าให้รีบขึ้นมาบนบ้าน ผมดีใจมากเหลือเกิน เมื่อเห็นพี่แฟ วิ่งขึ้นมาบนบ้าน ด้วยท่าทีที่แจ่มใส ราวกับไม่ได้เพิ่งจะเล่นกับผีมาหมาดๆเมื่อกี้ พูดอะไรกับใครลูก ตาได้เอ่ยถามหลังจากที่พี่แฟร์ขึ้นมาอยู่บนชานบ้านแล้ว พูดกับเพื่อน ผมไม่รู้ว่าหน้าตาตัวเองดูเหลือหลาแค่ไหนตอนได้ยินคำตอบจากปากเธอ ส่วนตาผมท่านเพียงพยักหน้าช้าๆปราศจากความตกอกตกใจอะไรทั้งนั้น เพื่อนแต่งตัวยังไง ตาถามพี่แฟร์พี่แฟร์ก็เงียบ เธอเงียบมากๆจนผมอยากเอาดาบพลาสติกผ่าหัวออกดูว่าพี่ผมกำลังคิดอะไรอยู่ อย่างหนึ่งที่ผมไม่รู้ตอนนั้น คือตาเคยเป็นทนายและเป็นผู้พิพากษา ท่านอาจจะใช้เทคนิคการซักพยานกับพี่แฟร์ก็ได้ เพื่อนสวมเสื้อสีอะไร นั่นไง ท่านเริ่มซักพยานปากเอกเข้าให้แล้ว ไม่สวม พี่แฟร์ตอบสั้นๆตาจึงถามต่อ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายสิ ผู้หญิงที่ไหนจะไม่สวมเสื้อล่ะตาก็ นั่นไงบอกแล้วว่าผู้ชาย ผมไม่ได้ยินผิดไปจริงๆ ถึงตรงนี้ผมคงเกาะชายผ้าขาวม้าแน่นเกินไปตาจึงลุนหลังผมให้ออกห่างหย่อนตัวลงนั่งกับเก้าอี้ แล้วตั้งหน้าตั้งตาถามรูปพรรณสันฐานต่อ ผมล่ะ ไว้ผมทรงไหน คราวนี้พี่ผมชี้นิ้ววนรอบไปที่หัวตัวเองแล้วอธิบายต่อ โกนหัวรอบๆตรงกลางมีผม ยังไม่ทันที่ตาจะถามอะไรต่อ น้าสาวของผมก็เดินออกมาจากด้านในของตัวบ้าน แกคงรู้สึกได้ว่ามีอะไรผิดปกติจึงถามขึ้นมาว่า มีอะไรเลยคะพ่อ ยังไม่ทันที่ตาจะอ้าปากตอบพี่แฟร์ก็ชิงหันไปตอบกับน้า แฟร์เจอเพื่อนเด็กผู้ชายไม่สวมเสื้อ โกนหัวรอบๆตรงกลางมีผม พี่แฟร์เล่าจบ ผมว่าน้าผมหน้าถอดสี ถึงตอนนั้นผมจะไม่รู้จักคำคำนี้แต่รู้สึกได้ว่า มันมีอะไรผิดปกติ อย่างน้อยน้าก็รู้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นอะไรหรือเป็นใครแต่ไม่พูดออกมา ส่วนตาของผมก็หันไปชักถามพยานกับการเจอผีต่อ แล้วเพื่อนนุ่งกางเกงสีอะไร นุ่งผ้าไม่ใช่กางเกง แต่เป็นผ้ามัดๆแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ตาได้ถาม พี่แฟร์ชี้มือไปที่ตุ่มใบสุดท้าย ทุกคนที่นั่นมองตามไม่เว้นแม้แต่ผม บอกตรงๆผมมองไม่เห็นอะไรนอกจากพื้นปูนตุ่มและก็อากาศ แต่คุณตาของผมเพ่งตาเขม็งเหมือนกับจ้องดูอะไรบางอย่างเขม็งอยู่นานจนผมหนาววาบไปทั่วทั้งสันหลัง แล้วคุณตาก็พูดออกมาว่า เขานุ่งโจงกระเบนสีแดงใช่ไหม เด็กผู้ชายกล้าจุกสวมสร้อยพาดจากไหล่มาเอว ใช่หรือเปล่า อะไรกัน ตาก็เห็นเด็กประหลาดนั่นด้วยเหรอ ผมเองปักใจเชื่อตั้งแต่วันนั้น ว่าตาเห็นแต่พอกลับมาคุยกับพี่แฟร์อีกครั้ง ตอนอายุ30กว่าๆ พี่แฟร์กลับคิดว่าเป็นเพราะตาคาดเดา และแต่งเติมเอาจากคำพูดของพี่แฟร์ ผมเลยเข้าใจผิดว่าตาก็เห็นด้วยเหมือนกัน ไม่รู้ล่ะเอาเป็นว่า ตอนนั้นผมว่าตาเห็น แม้น้าจะไม่เห็นแต่กลับทำหน้าเหมือนกับรับรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแถมยังหลุดปากออกมาว่า นั่นแหละเขาไหนผมถามคนนี้ลุกตั้งชันไปหมด เด็กแถวนี้ ตาตอบสั้นๆแต่น้าไม่เก็ตมุกปลอมเด็กถึงได้โพลงออกไปว่า เด็กแถวไหนแถวนี้มีเด็กด้วยเหรอ เด็กข้างบ้าน เขาไปแล้วกลับบ้านไปแล้ว ตาท่านพูดแบบเรียบๆก่อนขยิบตาส่งสัญญาณให้น้า ต้องขยิบตาแน่ล่ะเด็กข้างบ้านที่ไหนจะแต่งตัวประหลาดอย่างที่ตาว่า ถึงผมจะยังเล็กมากแต่ก็ไม่โง่นะขอบอก ผมเองกำลังจะสบายใจที่ได้ยินตาว่าเด็กคนนั้นไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ อยู่ๆพี่แฟร์ก็ค้านคำพูดของตาขึ้นมาอย่างดื้อๆยังไม่กลับเขาอยู่ตรงนั้น พี่สาวผมชี้นิ้วไปยังพื้นดินใกล้กับกำแพง ผมว่าหน้าผมคงซีดเป็นไก่ต้มปากคอสั่นสะท้านไปหมดผมไม่อยากจะเจอเด็กนั่นไม่อยากให้เข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆแล้วผมก็ใจชื้นอีกครั้ง เมื่อตาพนมมือขึ้นหลับตาทำปากขมุบขมิบเหมือนท่องบ่นอะไรสักอย่าง พอลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง คุณตาก็หันไปถามพี่แฟร์ว่า ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้ว พี่แฟร์ยังคงชี้ไปที่กำแพงแต่คราวนี้กลับสูงขึ้นคล้ายกับเด็กคนนั้นกระโดดจากพื้นดินไปอยู่บนขอบกำแพงที่สูงท่วมหัวผู้ใหญ่ แล้วเธอก็ลดมือลงกระพริบตาปริบๆก่อนพูดออกมาว่า กระโดดลงไปอีกฟากหนึ่งแล้ว สาธุ ผมนี่อยากจะยกมือพนมท่วมหัว ในที่สุดพ่อเจ้าประคุณก็กระโดดออกจากนอกรั้วไปเสียที ทำเอาผมกลัวจนฉี่แทบลาดผมว่าน้าผมก็คงอารมณ์จะเดียวกันเพราะผมเห็นคุณน้าเหงื่อแตกแต่กลับยังเก๊กท่าหันไปพูดกับพี่แฝเรียบๆถ้าเพื่อนชวนไปเล่นซ่อนหา อย่าเล่นนะ จบคำน้าก็เดินเข้าไปในบ้าน ตาได้สั่งห้ามไม่ให้เราลงจากบ้าน แล้วเดินตามน้าหายเข้าไปในตัวบ้าน คงจะไปคอยปฐมพยาบาลตอนน้าเป็นลมลับหลังพวกเรากระมัง ผมเห็นพี่แฟร์ไม่เป็นอันทำอะไร นอกจากนั่งเกาะราวระเบียงทอดสายตาไปยังกำแพงสังกะสีสีเขียว พี่แฟร์คงอยากให้พ่อกับแม่กลับมาเร็วๆผมก็เหมือนกัน ขาผมอ่อนจนแทบยืนไม่ไหว เลยทรุดตัวนั่งลงข้างๆพี่สาว ใจจริงผมอยากจะปกป้องพี่แต่กลับเบียดตัวเองเข้ากับแผ่นหลังของพี่สาว ราวกับต้องการไขว่คว้าหาที่พึ่งหลังจากที่เพิ่งเจอเรื่องสะเทือนขวัญมาหมาดๆ ไอตัวอุ่นๆของพี่ช่างตรงข้ามกับสายตาเหม่อลอยเย็นชา เมื่อตอนที่พี่นั่งเล่นหม้อข้าวหม้อแกง ผมอยากให้พี่รู้จริงๆว่าดีใจมากแค่ไหนที่เธอกลับมาเป็นปกติแต่เพราะผมยังเล็กมากจึงไม่รู้ว่าจะพูดมันออกมาอย่างไร คงทำได้แค่กอดพี่สาวเอาไว้จากทางด้านหลัง ฉันนั่งกระพริบตาปริบๆมองหน้าน้องชายหลังจากที่เขาเล่าจบด้วยวัย 35 ย่าง 36 ฉันสามารถวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้เป็นสิบๆแบบ โดยแต่ละแบบไม่มีเรื่องผีเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่น้องชายวัย 32 ของฉัน กลับปักใจเชื่อว่า ฉันเจอผี ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ